มาร่วมสัมผัสประสบการณ์ปล่อยใจให้ธรรมชาติบำบัดที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรี จับมือพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน พลิกโฉมเมืองกาญสู่หมุดหมายใหม่ของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับพรีเมียม ชวนสายชิล สายแคมป์ สาย healthy และคนรักงานคราฟต์ร่วมงานปล่อยใจเฟส ในบรรยากาศแคมปิ้งริมแม่น้ำแควน้อยสุด exclusive นางสาวสริยาบุญมาก ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรี มุ่งหวังจัดงานเพื่อการสร้างภาพจำใหม่ให้จังหวัดกาญจนบุรีเป็นพื้นที่แห่งการพักใจและกายที่สมบูรณ์แบบ โดยทรัพยากรที่มีทั้งออนเซ็นน้ำแร่ แพพักหรู และกิจกรรมท่องเที่ยวที่หลากหลาย งานนี้จึงเหมือนการเปิดบ้านต้อนรับทุกคนมาสัมผัสความ luxury ในวิถีธรรมชาติ ผสานกับศิลปะและดนตรีอย่างลงตัว ภายในงานมีกิจกรรมเชิงสุขภาพ ทั้งการอาบป่า ซับบอร์ด นวด สปา สุมยา จากสถานประกอบการโดยตรง พร้อมบริการตรวจธาตุเจ้าเรือน และชิมอาหารเมนูตามธาตุ มีกิจกรรมเวิร์กช็อปงานฝีมือ จิบกาแฟและเครื่องดื่มสุดพิเศษ คลอเคล้าเสียงเพลงกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน วันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ ณ เชอรี่ฮับสโตนแคมป์ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี